สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเล่าข่าวชาววังนะคะ ที่โรงเรียนวังวิเศษของเรานะคะ มีกิจกรรม Open House นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูโครงงาน IS นะคะ เกี่ยวกับนักเรียนม.5 นะคะที่ทำแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศของทุกคนกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของเรานะคะได้ทำโครงงานเกี่ยวกับสมุนไพรไล่ยุงและดับกลิ่นอัจฉริยะค่ะโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะเพื่อที่จะนำเอาสมุนไพรและเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ2นะคะเพื่อลดการใช้จ่ายในการซื้อสเปรย์ไล่ยุงค่ะซึ่งปลอดภัยกับตัวเราด้วยค่ะ
ครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับ ทำโครงงาน IS ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับ โครงงานอ่างล้างมืออัตโนมัตินะครับ มีจุดประสงค์คือลดการสัมผัสเพื่อลดการแพร่เชื้อของโควิด -19 นะครับ เกิดความสะดวกความระบายในการล้างมือนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ งั้นเรามาดูหลักการทำงานของมันเลยครับ
อุปกรณ์คมนาคมนะคะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าโทรศัพท์
ครับสวัสดีครับ กลุ่มของพวกผมนะครับนำเสนอโครงงาน IS การศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองเรื่องเครื่องกดน้ำอัตโนมัตินะครับ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อต้องการลดการระบาดของโรคโควิด -19 2. เพื่อเปลี่ยนเทคโนโลยีที่มีอยู่ให้เปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับปัจจุบันครับ ตามมาดูชิ้นงานของพวกผมเลยครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ คือเรื่องเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์อัตโนมัตินะคะสำหรับจุดมุ่งหมายของกลุ่มของพวกเรานะคะ เพื่อสร้างนวัตกรรมเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ใช้ภายในโรงเรียน แล้วก็เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 จากการสัมผัสขวดเจลแอลกอฮอล์ภายในโรงเรียนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์อัตโนมัติกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ มาทำโครงงาน IS เรื่องไอเต้าพ่นค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อประยุกต์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้อำนวยแก่ชาวเกษตรกร 2. เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ชาวเกษตรกรค่ะ ค่ะ มาดูการทำงานกันเลยนะคะ
เราตามมา
ได้
สวัสดีครับ กลุ่มของพวกเราก็มานำเสนอโครงงานวิชา IS เรื่องเครื่องให้อาหารปลาผ่านโทรศัพท์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ความสะดวกในการให้อาหารปลาและใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ที่สุดครับ ต่อไปก็จะมาดูหลักการทำงานของเครื่องตัวนี้กันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็กดสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็สวิตช์จะสั่งการให้ตัวคลิกไบสั่งการไปยัง servo
โครงงานของเรานะคะ ชื่อว่าโครงงานเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติค่ะ โดยที่หลักการทำงานหลักๆนะคะ ก็เมื่อเรานำเซ็นเซอร์วัดความชื้นไปวัดความชื้นในดิน แล้วมีค่ามากกว่า 420 เครื่องรดน้ำต้นไม้ก็จะทำงาน แต่ถ้าค่าความชื้นในดินมีค่าน้อยกว่า 400 เครื่องรดน้ำต้นไม้ก็จะหยุดทำงานทันทีค่ะ
กลุ่มของผมทำโครงงานเรื่องการเปิดปิดไฟด้วยเสียงครับวัตถุประสงค์เพื่อการลดการสัมผัสโดยตรงกับสวิตช์ เวลามือเปียกก็ ช่วยลดการเสี่ยงที่จะโดนไฟฟ้าช็อตและไฟฟ้าดูดครับ มาดูหลักการทำงานกันเลยนะครับ